สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์บายฟ้าลดาค่ะ คลิปนี้ยังอยู่ที่รำพันพิลาปของท่านสุนทรภู่ค่ะ อย่าประมาทชาติหมู่แมงภู่ผึ้ง ประสงค์ซึ่งเสน่หาสร้อยสารี ดูดอกไม้ในจังหวัดปัตตภี ดวงใดดีมีกลิ่นรวยรินรส พอบานกลีบรีบถึงลงคลึงเคล้า ฟุบเฟงเฝ้าเฟ้นฟอนเกสรสด สัจจังจริงมิ่งขวัญอย่ารันทด ถ้ากลิ่นใกล้ได้รสเหลืออดออม อันโกสุมพุ่มพวงดอกดวงนี้ สร้อยสาหลีรำเพยระเหยหอม ภมรมาศปรารถนาจึงมาตอม ต้องอดออมอกตรมระทมทวี แม้นรับรักหากว่าเมตตาตอบ เมื่อผิดชอบผายหน้าจะพาหนี เหมือนอีเหนาเขาก็รู้ไม่สู้ดี แต่เพียงนี้พี่ก็ได้ด้วยง่ายดาย อย่าลบหลู่ดูถูกแต่ลูกยักษ์ เขายังลักไปเสียได้ดั่งใจหมาย เหมือนตัวพี่นี้ก็ลือว่าชื่อชาย รู้จักฝ่ายฟ้าดินชินชำนาญ ถึงนัตทีศรีคเรศขอบเขตแขวง ป้อมกำแพงแหล่งล้อมพร้อมทหาร เดชะฤทธิ์วิทยาปรีชาชาญ ช่วยบันดาลได้สมอารมณ์ปอง จริงๆนะจะไปอุ้มเนื้อนุ่มน่วม ลงนั่งร่วมเรือกลพยนพยอง อยู่ท้ายพระจะได้เรียงเคียงประคอง ครรไลล่องลอยชะเลเหมือนเภตรา พอลมดีพี่จะให้ใช้ใบแล่น ไปตามแผนที่ประเทศเพศภาษา แสนสบายสายสมุทรสุดสายตา เห็นแต่ฟ้าน้ำเขียวเปล่าเปลี่ยวทรวง ในสายชลวนลึกโคลมคลึกคลื่น สุดจะฝืนฝ่าชะแลหลวง เห็นฝูงปลานาคินสิ้นทั้งปวง เกิดในห้วงห้องมหาคงคาเค็ม แขกฝรั่งมังค่าพวกพาณิชย์ สังเกตทิศถิ่นทางต้องวางเข็ม เข้าประเทศเขตแดนเลียบแล่นเล็ม เข้าไปเต็มตามทางกลางนที ถ้าแม้ว่าปลาวาฬผุดผ่านหน้า เรือไม่กล้าใกล้เคียงหลีกเลี่ยงหนี แนวชลานำชมน้ำสมดี ดูเร็วรี่เรือเรื่อยไม่เหนื่อยแรง เย็นระรื่นคลื่นเรียบเงียบสงบ มหรรณพลิบเนตรในเขวตแขวง แม้ควันคลุ้มกลุ้มกลมเป็นลมแดง เป็นสายแสงเสียงสั่นสนั่นดัง บัดเดี๋ยวนี้คลื่นครื้นครึกสะทึกโถม ขึ้นสาดโทรมดาดฟ้าคงคาขัง เสียงฮือฮืออื้ออึงตูมตึงตัง ด้วยกำลังลมกล้าสล่าตัน แต่เรือเราเบาฟ่องถึงต้องคลื่น ก็ฝ่าฝืนฟูสบายแล่นผายผัน แม้เห็นคลื่นครื้นเครงจะเกรงครัน จะรับขวัญอุ้มน้องประคองเคียง จะเขียนธงลงยันต์ปักกันคลื่น ให้หายรื่นราบเรียบเงียบเชียบเสียง จะแย้มสรวลชวนนั่งที่ตั่งเตียง ให้เอนเอียงแอบอุ่นละมุนทรวง จะแสนชื่นรื่นรสแป้งสดหอม เห็นจะยอมหย่อนตามไม่ห้ามหวง เหมือนได้แก้วแววฟ้าจินดาดวง ไว้แนบทรวงสมคะเนทุกเวลา ออกลึกซึ้งถึงที่ชื่อสะดือสมุทร เห็นน้ำสุดสูงฟูมดังภูมิผา ดูพรุ่งพรุ่งวุ้งวงหว่างคงคา สุดนาวาเวียนวนไม่พ้นไป เรือลูกค้าพาณิชย์ไม่ฉิดเฉียด แล่นก้าวเสียดหลีกลำตามน้ำไหล แลชะเลเพตราบ้างมาไป เห็นไรไรริ้วริ้วเท่านิ้วมือ แม้นพรายน้ำทำสุดฤทธิ์นิมิตรูป สว่างวูบวงแดงดั่งแสงกระสือ ต้องสุมไฟใส่ประโคมให้โหมฮือ พัดกระพือเผาหนังแก้รังควาน แต่ตัวพี่มีอุบายแก้พรายผุด เสกเพลิงชุดเช่นกับไฟประลัยผลาญ ทิ้งพรายน้ำทำลายวอดวายปราณ มิให้พาลพักน้องอย่าหมองมัว ดูปลาใหญ่ในสมุทรผุดพ่นน้ำ มืดเหมือนคร่ำครึ้มบดสลดสลัว พุ่งทะลึ่งถึงฟ้าดูน่ากลัว แต่ละตัวตะละโขดนับโยชน์ยาว จะหยอกเย้าเฝ้ายั่วให้หัวเราะ ชวนชมเกาะกะเปาะกรมชื่อนมสาว สาละเลศเขตแคว้นทุกแดนดาว ดูเรือชาวเมืองใช้ใบไปมา เรือสลัดตัดระกำร้อยลำหวาย ทำเรือค่ายรายแล่นล้วนแน่นหนา น้าวกระเชียงเสียงเซสุเรสุรา ใส่เสื้อผ้าโพกนั้นลงยันราย เหมือนเรือเปล่าเสากระโดงลดลงซ่อน ปลอมเรือจรจับบรรดาลูกค้าขาย ตัวคนได้ไม่ล้างให้วางวาย เจาะตีนหวายร้อยส้นทุกคนไป